ผมปรารถนาดีกับทุกท่านนะ ต้องการให้ท่านมีพระแท้ ผมไม่เอาพระมาขายหรอกเพราะผมไม่ได้นักขายพระ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร วันนี้ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของพระแท้ผมรับเช่ารับเข้าประกวด ต่อจากเมื่อวานเรื่องพระแท้ผมซื้อนะ มันพอดีเมื่อวานนี้มันมี เทคขัดข้องทางเทคนิค ของ Facebook เองตัดไปเฉยๆนะครับ ก็วันนี้ก็เลยโอเค เราเอามาพูดต่อในเรื่องของเมื่อวานนี้ เพราะว่ามันจะมีสาระสำคัญอยู่ตรงที่พระแท้เนี่ยแหละนะ เรื่องราวของพระแท้เนี่ย ที่เขากำหนดให้มันเป็นพระแท้ อย่า อย่า อย่างที่เรารู้กันนะ มันก็ประกอบด้วยเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดตอกเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้แท้นะ วันนี้ วันนี้มันลบโพสต์ไป ผมเคยแชร์ เคยแชร์ YouTube ของเซียนพวกนี้ไว้เมื่อปีที่แล้ว นะ วันนี้มันลบโพสต์ไป แชร์ไม่ได้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นคนอื่นแชร์มันก็ทุกคนช่วยแชร์นะครับ ช่วยแชร์นะครับ พอเราแชร์มาเพื่อให้ความรู้มันลบนะ เพราะมันรู้อยู่แล้วว่า เออ มันไม่ใช่จริงๆ อีกหน่อยเนี่ยแม้แต่ YouTube ของตัวพวกเขาเองเขาก็จะลบทั้งหมดนะ มันใช้ไม่ได้นะ แล้วมันพูดไปพูดมาความรู้เดิมกับความรู้ใหม่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป มันก็ทำให้เราเห็นความเชื่อที่มันเปลี่ยนแปลงได้โดยง่าย ทีนี้ว่าที่ผมบอกว่าเขาจะเชื่อให้ถูกก็ได้ไม่เชื่อ เชื่อให้ไม่ถูกก็ได้ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่ พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ มาตรฐานมันไม่มีมันเปลี่ยนแปลงไปได้บนความชอบของแต่ละคน ในเมื่อความเชื่อมันเปลี่ยน นะ มันก็ต้องเปลี่ยนตาม คนพวกนี้มันฉลาดมันก็เปลี่ยนตามความเชื่อ นะ หาความเชื่อใหม่ๆมา ความเชื่อเดิมใช้ไม่ได้กูก็เปลี่ยนใหม่ นะ อันนี้เราก็ ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้อย่างที่บอกว่า มัน <coughs> ก็จะมีการลบโพสต์ มีการแก้ไข มีการเปลี่ยนแปลงความรู้ของตัวเองใหม่ เอาแม่พงแม่พิมพ์แทรกเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้แจกแจงในรายละเอียด นะครับ และที่ผ่านมามันรับพระเข้าประกวด รับพระเข้าเขาเข้าประกวดนี่ มันก็ใช้ความรู้เดิม แล้วความรู้เดิมมันถูกไหม มันผิด พอมันผิดมันถึงเปลี่ยนไง นะ มาตรฐานมาตรฐานไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็คือ อยากจะพูดอะไรก็พูดกันแล้วทุกคนคล้ายๆกับแบบว่า พยายามจะแสดงความรู้บนความไม่รู้จริงของตัวเองนะนะ มันก็จะเป็นกันซะอย่างนั้นไปทั้งหมด ถ้าไม่มีคนออกมาตรวจสอบเห็นไหมพอตรวจสอบออกมาเราก็จะเห็นว่าคนเหล่านี้ก็จำเป็นต้องแสดง ความรู้ความถูกต้อง ทีนี้ในเรื่องที่บางเรื่องที่เขายังเชื่อยึดเชื่อติดในเรื่องของ ความคิดแบบเดิมๆนะความรู้ความเชื่อที่ผิดๆแบบเดิมๆ เขาก็ เขาก็ไม่สามารถที่จะ ตอบคำถามหรืออธิบายอะไรให้มันกระจ่างได้ ก็ประมาณนั้น การที่เขาจะอธิบายเนี่ยมันยังผิดเลยและการที่เขาจะใช้ความรู้ให้มันถูกต้องมันคงลำบาก หรือว่าการที่จะตัดสินพระให้แท้ ด้วยความรู้ที่มันผิด มันคงเป็นไปไม่ได้นะ มันคงใช้ความเชื่อเหมือนเดิมความชอบเหมือนเดิม แต่ทีนี้พระเขามีราคาสิใช่ไหม ไปรับรองพระเขาแท้แล้วขายพระเหล่านั้นไปโดยอ้างว่าแท้ เมื่อความจริงมันออกมาเมื่อความจริงมันปรากฏ ความเชื่อที่เคยว่าใช่มันไม่ใช่ตามความจริงที่มันควรจะเป็น นะ มันจะทำยังไงกัน ทีนี้พระแท้เนี่ยแท้อะไรมันทำให้พระแท้ มันก็จะมีคนกลุ่มคนที่ไปกำหนดอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะให้มันเป็น เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ รอยตัดตอกดี ลัก ความเก่าคาบกุ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันมันไม่ใช่ สิ่งที่เราจะเอาไปเป็นข้อตัดสินแยกแยะได้เลยมันมันไม่ใช่เลยแล้วไปกำหนดสิ่งเหล่านี้เป็นมาตรฐาน มาตรฐานมันก็เลยยั่วเยี้ยนะ มันไม่ใช่ว่าแค่เนื้อไม่ใช่แค่พิมพ์ มันกลายมีความเก่ามาด้วยความเก่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกว่าความเป็นแท้หรือไม่แท้อย่างที่เราบอกความเป็นคนน่ะนะ ความเป็นคนมันก็มีทั้ง หนุ่มและสาวและก็แก่จะไปบอกว่าเฮ้ยมันต้องเก่ามันถึงแท้ เราก็ต้องดูว่าความเป็นคนมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับความแก่หรือมันไม่แก่ ใช่ไหมไอ้เหล่านี้เราก็ต้องแยกแยะกันให้ไป ให้ออกจากกันให้ได้ว่ามันไม่ใช่ข้อข้อเท็จจริงที่จะนำพาไปสู่ ความรู้นะ มันก็เพียงแต่มันก็ใช้ความเชื่อ อ้างประสบการณ์มาเชื่อประมาณนี้แก่ประมาณนี้แหละได้ที่ เก่าประมาณนี้แหละถูกต้องมันก็เป็นองค์ประกอบปัจจัยที่ทำให้ความเก่ามันไม่เหมือนกันดังนั้นประเด็นความเก่าตัดทิ้งไปเลยนะไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวไม่ได้ทำให้พระแท้นะ เวลาเราเรียนรู้เราเราต้องแยกแยะสิ่งที่ผมบอกทีนี้ถ้าเขาบอกว่าพระแท้เพราะเนื้อนะเมื่อกี้ความเก่ามันไม่ได้นะอย่าไปเชื่อมันมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้แท้เพราะเนื้อเนื้อก็มีส่วนผสมเยอะแยะในองค์องค์เดียวในพิมพ์พิมพ์เดียวในเบ้าในบล็อกบล็อกเดียวที่ที่เขาตัดสินมาแล้วเนี่ย เนื้อไม่มีเหมือนกันนะ เนื้อไม่มีเหมือนกันเพราะว่าในวาระมันผสมไม่เหมือนกันหรือว่าผสมในวาระเดียวกันการที่เราจะให้ปรากฏเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดฟ้าเม็ดเขียวเม็ดอะไรที่มันปรากฏมาจะต้องมีจะต้องเห็นจะต้องเป็นตรงหน้าพระเนี่ย มันเป็นการกำหนดเพื่อฆ่า ฆ่าพระแท้โดยเฉพาะเลย บางจริงแล้วเนี่ยเราจะไปกำหนดแบบนั้นไม่ได้เพราะเราควบคุมให้มันปรากฏให้เราเห็นไม่ได้ ในขั้นตอนของ ขบวนการผลิต นะจะต้องมีจะต้องเห็นจะต้องเป็นเนี่ย ฆ่าพระชัดๆเลย ฆ่าประชากรพระแท้ อย่าบอกว่าอนุรักษ์นะ แม่งทำลายพระโดยตรงเลย ทำลายพระแบบตามความชอบใจเลยว่าเอ้ยวันนี้วันนี้เอาเนื้อเขียวเข้ามาถ้ามีเนื้อเขียวแล้วใช่ วันนี้เอาไม้หวายเข้ามาถ้าเป็นไม้หวายเนี่ยมันมีนิทานใส่เข้าไปให้ วันนี้เอาหญ้าคาเข้ามาถ้ามีหญ้าคานะมันใช่ ตายหาแล้วไปกำหนดอย่างนี้นะ มันไม่ใช่การอนุรักษ์แล้ว อันนี้วายป่วงนะ สมาคมวายป่วง หายนะพระเครื่องแห่งประเทศไทย เอาง่ายๆดีกว่าถ้าคุณจะคิดอย่างนี้คุณจะตัดสินกันแบบนี้นะ แค่เนื้ออย่างเดียวเนี่ยบรรลัยหมดแล้วเหลือมีไม่กี่องค์หรอกที่จะต้องเป็นจะต้องเห็นจะต้องมีแบบนั้น นะ เห็นไหม เราพระไม่ใช่ปัญหาไอ้ตัวกลางที่เป็นกำหนดน่ะไอ้กำหนดแค่ต้องมีต้องให้พระต้องมีต้องเห็นต้องเป็นไอ้พวกนี้แหละปัญหา เพราะมันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแม่พิมพ์คืออะไรแม่พิมพ์เป็นยังไงกระบวนการผลิตเป็นยังไงมันควบคุมไม่ได้ มันจะไปให้เนื้อต้องเป็นแบบนั้นพิมพ์ต้องเป็นแบบนั้น เหมือนเหมือนนั้นเป๊ะๆแบบนั้นไม่มีหรอกนะ แม่พิมพ์เป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วไปกำหนดแบบนั้นได้ไงซีซัวนะ เป็นซีซัวกำหนดให้พระเป็นต้องมีต้องเห็นต้องเป็นเกศจะต้องมือจะต้องแขนจะต้อง ฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามจะต้อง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 ผลสุดท้าย เยอะจัด เยอะจัดจนพระแท้หาไม่เจอนะ แต่ถ้าของตัวเอง เอ้ยองค์นี้ไม่เป็นไรอันนี้ใช้ได้ขาดไปนิดหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะไม่เห็นก็อะไรก็ได้แต่เป็นคนอื่นเนี่ยโอ้ยไม่ใช่หรอกมันไม่มีคุณก็เห็นไหมว่ามันไม่มีเห็นไหม เออก็บรรลัย หายนะพระเครื่องนะ และคนเรียนรู้ไม่เกิดปัญญา นะทำไมผมบอกอย่างนั้น ไม่เกิดปัญญาหรอกไม่รู้มันแท้ยังไงมันเยอะจัด เรียนนู่นเรียนนี่เรียนสุดท้ายมันจะต้องมีสักเม็ดหนึ่งอะที่มันโอ้ยมันไม่ได้มันยังไม่ถึงยังไม่ใช่ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ชอบครับนะแค่ไม่ชอบตัวเดียวบรรลัยหมดเลยพระ และเราก็ไปเชื่อไปเชื่อคนเหล่านี้นะ เราไม่พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ ทุกท่านที่นั่งฟังผมอยู่ณวินาทีนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าเราเอาความจริงมาคุยกันเราไม่ได้เอาความเชื่อมาคุยกัน ผมปรารถนาดีกับทุกท่านนะ ต้องการให้ท่านมีพระแท้ผมไม่เอาพระมาขายหรอกเพราะผมไม่ได้นักขายพระ ผมแค่เอาความรู้มาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฉุกคิด นะ ไม่ใช่คนบ้าแต่ผมจะบอกว่าเราต้องมีปัญญา ปัญญาในการเรียนรู้ในการ ค้นหาคำตอบค้นหาข้อเท็จจริง และเดี๋ยวเวลาเราเจอความจริงเนี่ยเราจะรู้เลยสิ่งที่เรารู้มาเนี่ย มันโกหกหมดเลย ไม่มีอะไรเป็นความจริง นึกอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดนึกอยากจะทำอะไรเขาก็ทำนึกอยากจะอธิบายอะไรเขาก็ และความรู้มันลงมาจากข้างบนไง นะ เหมือนกับว่าเขาให้อาหารเรามาให้ความรู้เรามา ถ้าเราขาดการวิเคราะห์วินิจฉัยว่าอาหารที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นอาหารดีหรือมันเน่ามันบูดมันเสีย แล้วเราก็โอ๊ยสุดยอดครับกินเข้าไป มันไม่ค่อยอร่อยแต่โอ๊ยสุดยอดครับเจ้านายให้มาสุดยอด ตายหาแล้วท้องไส้บรรลัยหมด ท้องเสีย คือเรากินไม่เลือกก็ไม่ได้นะไม่ไหวแล้วนะ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไง อย่างน้อยเนี่ยเวลาถ้าเรามีความรู้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับพระโดยตรงเวลาเขาพูดผิด เราจะรู้และ เราก็จะท้วงติงได้นะ รูพุนปลายเข็มเกิดจะเกิดจากปฏิกิริยาปูนเดือดระหว่างน้ำกับปูน ทำให้เกิดความร้อนฟองอากาศลอยอยู่สู่พื้นผิวทำให้หน้าพระสมเด็จเนี่ยมี เกิด รูพุนปลายเข็มขึ้น เพราะว่าฟองอากาศความร้อนที่น้ำมันทำปฏิกิริยากับปูนเดือดเนี่ยมันเป็นไอลอยขึ้นมา เราจะพบที่หน้าพระ เฮ้ยหน้าพระมันคว่ำอยู่ ถ้าอย่างเงี้ยมันเทหยอด ถ้าน้ำผสมปูนแล้วมันเดือดได้มันต้องมีน้ำกับปูนในปริมาณที่เท่ากัน นะปริมาณที่ทำให้ปูนมันสามารถแข็งตัวได้ เหมือนเราผสมปูนซีเมนต์กับน้ำนะ เออแล้วฟองอากาศมันมันเกิดขึ้นจริงนะไอ้รูพุนปลายเข็มว่าเกิดเฮ้ยแต่มันเกิดข้างหลังมันไม่ได้เกิดข้างหน้า ก็มันลอยขึ้นมามันไม่ได้ลอยทะลุใต้ดินลงไป แต่พระสมเด็จมันเกิดด้านหน้าที่เขาอธิบายอ่ะ หน้ามันคว่ำอยู่ รูพรุนปลายเข็มต้องไปเกิดข้างหลังมันดิ อ่ะอธิบายผิดอะดิเออถ้าอธิบายผิดเราไม่ได้ฉุกคิดนะ เราไม่ได้ฉุกคิด เราก็อ๋อครับโอ้โหสุดยอดจำจำกันมาเป็นร้อยปีก็จำกันมา ไม่เคยคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยว่ามันผิดเอาโอเคถ้าเคสนี้มันถูก ถ้าปูนผสมกับน้ำเดือดแล้วเกิดรูพรุนปลายเข็มแต่มันก็ผิดตรงที่ว่ามันต้องไปเกิดด้านหลังมันไม่ได้ไปเกิดด้านหน้าเอาด้านหลังมันจะไปเกิดได้ไงมันมีการปาดไง ไม่เข้าใจเหรอพระเนี่ยเขาเวลานั้นก็เทไปแล้วมันก็ต้องปาดใช่ไหม โอเคปาดแสดงว่ามันมีเบ้ารับน้ำอยู่รอบองค์รอบองค์พระ เป็นเหมือนกับโลงศพ ถูกไหมมันถึงปาดได้ไงไม่งั้นมึงจะปาดยังไงมันก็ เละเทะ มันก็ต้องติดบาบารับหลังอ่ะ พอปาดไปปุ๊บใช่ไหมเออเรียบสวยงาม อ่ะรูพุนไปเข็มไม่เกิดแต่มันก็ไม่เกิดข้างหน้า <laughs> มันมันก็เกิดข้างหลังมันไม่เกิดข้างหน้า โอเคป่ะล่ะ อ่ะโอเค ทีนี้พอปาดไป มีบ่ารับใช่ไหม พระสมเด็จหนาเท่าไหร่ มีมาตรฐานไหม หนาเท่าไหร่ ไม่รู้ไม่เท่ากันงั้นปาดยังไงไม่เท่ากันปาดท่องได้ไหม ปาดมันก็ต้องพอดีนะเหมือนเราปาด เราปาดข้าวข้าวสารเราตวงข้าวสารหนึ่งลิตรเราปาดเสมอปาก ฟับ ได้หนึ่งลิตรไหมได้ ความสูงของของหนึ่งลิตรอะมันเท่ากันไหม เท่า แล้วสมเด็จหนาเท่าไหร่ไม่รู้เอ้าเรื่องบอกปาดได้ไงปาดมันตลกแล้ว ความรู้มันมันไม่ได้ support มันไม่ได้เป็นตรรกะอะไรเลย นึกอยากจะอธิบายอะไรมาก็อธิบายนะ มีกดหลังมีผ่าหลังมีดันหลังมี ใช่ไหม ปาดด้วยกาบหมากเคยได้ยินไหม กดกดด้วยไม้กระดานตกลงจะปาดหรือจะกดเอาให้แน่ ไม่รู้ อ่ะทีนี้โอเคถ้าเทหยอดมีน้ำมันตังอิ้วน้ำมันจันน้ำมันจันหอม น้ำมันจันหอมเจ็ดรสน้ำมันนู่นน้ำมันนี่ผสมเข้าไปเถอะปูนมันไม่เดือด ปูนมันไม่ประสานตัวมันเป็นปฏิกิริยาปูนเสื่อม ไม่มีวันแห้งเลยด้วยซ้ำพอมันแห้งมันเป็นผุยหมดนะมันยุ่ยหมดนะ ปูนมันเสื่อม เคยทำเปล่า เออ ทีนี้ปูนผสมน้ำมันแข็งตัวได้โอเคถูก รูปูนปลายเข็มเกิดด้านหลัง ไม่เกิดด้านหน้ามันผิด ถ้าเป็นวิธีเทหยอดแล้วเอาน้ำมันไปผสม บรรลัยนะตกลงเนื้อก่อนพิมพ์เป็นอะไร ปั้นกดหรือเทหยอด ไปไม่เป็นเลยไม่พูดแล้วเงียบเลย ถ้าเขาบอกปั้นกดก็ถามว่าไอ้ปฏิกิริยาปูนเดือดไอ้รูปูนปลายเข็มมันเกิดจากอะไร ตายแล้วนะ ทีนี้พอเป็นแม่พิมพ์แบบเทหยอดเป็นโลงศพแบบนั้นต้องปาดหลังอย่างนั้น แล้วออกไง ไม่ว่าจะปั้นกดหรือเทหยอดเหมือนกับไอ้ที่กลุ่มบางกลุ่มเขาแสดงไอ้แม่พิมพ์โลงศพอะนะ มันจะออกยังไง เอาออกไม่ได้ แล้วมันจะแท้ยังไงแม่พิมพ์แบบนั้นเป็นหมื่นๆชิ้นอย่างนั้น แท้ไหม มันจะเอาออกยังไงเอาพระออกมายังไงโดยที่คงรูปพระไม่เสีย หาวิธีเอาออกให้ได้ก่อนเถอะนะ แล้วค่อยไปบอกว่าอันนั้นแม่พิมพ์แท้ๆ หาวิธีเอาออกจากเอาพระออกจากไอ้เบ้าโลงศพแบบนั้นให้ได้ก่อน นะ เราต้องศึกษาเรียนรู้ เรารับฟังกันอย่างเดียวเรามองเห็นอุ้ยไงของเขาไปดูดิแม่งเยอะแยะเป็นหมื่นๆชิ้นมันจะออกยังไงนะ มัน ผมไม่รู้นะ ตราบใดถ้าเราไม่เรียนรู้และเราไม่มีปัญญาคุ้มครองเราได้นะเราก็เป็นเหยื่อทุกวันนะอย่าไปหาว่าเราเราจะ เราจะได้พระแท้นะ แค่เราไม่โดนหลอก ก็ก็ก็สุดยอดแล้วหลอกเรื่องอะไรก็รับเช่าไงหรือว่า เอาเข้าประกวดถ้าพระแท้ผมรับเข้ารับเช่าและเอาเข้าประกวด อย่างนี้ก็ ไม่มีพระแท้ไง ทำไมอ่ะ ใช้ความรู้อะไร อะไรเป็นเหตุทำให้พระแท้มีไหมอ่ะเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดศอก มันไม่มีอ่าแล้วทำไมที่เขาประกวดกันนี่เขาก็มีพระเข้าไปประกวดพระของพวกมันแท้ๆก็ก็ได้ใช่ไหม ใครจะไปรู้ล่ะมันก็แดกเงินฟรีค่าส่งของคนอื่นก็ กี่ร้อยกี่พันองค์กี่คนมันก็แดกเงินเขาฟรีไป แล้วเอาพระพวกตัวเองไปย้อมย้อมย้อมทำได้ไหม ได้ ทำไมอ่ะเอาก็ทำได้ไง เฮ้ยพูดงี้ไม่ได้หรอกเขาเสียหายอ่ะมึงตรวจสอบมันดิ ตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบไม่ได้เออแล้วทำไมอ่ะก็ต้องเชื่อเขาใช่ไหมเชื่อว่าเขาโอเคเขาเล่นพระแท้ พระที่เขารับเข้าประกวดนะแท้ทุกองค์ ที่เขาติดรางวัลมาเนี่ยแท้ทุกองค์ที่เขาขายไปเนี่ยขายแท้ทุกองค์จริงเหรอ ฟังผมนะ คนรับพระ คนตัดสินพระ คนเช่าพระ คนขายพระ คนรับรองพระ คนออกใบเซอร์พระ คนคนเดียวหมดเลย พระของกูดูแท้ องค์ครูดูแท้ตลอด องค์คนอื่นน่ะ ดูไม่เป็น ได้ไหม ได้ ของคนอื่นเนี่ย แค่ แค่หยิบมาดูเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ครับ ถ้าของตัวเองเนี่ย โอ้นี่ครับ ตรงนี้ครับ ใช่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ดีนะครับ เนื้อนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เม็ดนู่นเม็ดนี่ครับ ตรงนี้ครับ ถูกต้องนะครับ เจ๋งนะครับ ดีที่สุดนะครับ หายากที่สุดนะครับ ตรงนี้ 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 แม่งอธิบายเยอะ ของคนอื่นนะ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ชอบครับ ยังไม่ใช่ครับ ไม่ดีครับ อืม ก็ได้ไง แล้วเราก็ อ๋อละครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ อ๋อละครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ มีคำอธิบายอื่นไหมครับอาจารย์ครับ อ๋อ มันไม่ได้ พระอย่างนี้มันไม่ถึง เนื้อมันไม่เก่าพอ เนื้อไม่ใช่ พิมพ์ไม่ถูก เนื้อไม่เก่าพอ สวดเละ ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เลยนะ มันเป็นความเชื่อของตัวเองแท้ๆที่ ที่ไปติเนื้อติพิมพ์ติความเก่าเขาว่ามันไม่ถูก มันไม่ใช่ มันไม่พอ มันไม่ถึง พระมึงยังไม่รอดเลย <laughs> เอาไง เอาง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ ย้อนกันแสบๆอย่างเงี้ย พระมึงยังปลอมเลย เออ มึงจะไปตัดสินพระชาวบ้านเขาให้แท้ได้ไง ความรู้มัน ความรู้เขามันไม่พอที่จะทำให้พระตัวเองอะแท้ได้ด้วยซ้ำไป ดูหน้าพระ อธิบายได้ไหม การที่เรา เราหรือใครสักคน อืม เอาพระตัวเองเนี่ยมาชี้เด็ก ชี้ให้ถูกอะ อธิบายให้ถูก จะมีกรอบมีขอบอะไรก็ โอ้นี่เส้นวัฒนาบารมีนะครับ ใครได้ครอบครองนะครับ จะมีบุญญาธิการครอบครัวประสบความ ว่ากันไป นี่เนี่ยมันพระปลอม นะ ก็อธิบายเหมือนเซียนใหญ่ อธิบายกันแบบนี้ มันไม่ได้เป็นเหตุให้ทำให้พระแท้ คุณอยากจะเอาอะไรให้มันแท้รู้สึกว่าภูมิใจอยากจะขายหรืออะไรก็ว่าไป ถ้าอธิบายดินะ พระแท้ผมรับเข้าประกวดแล้วครับ มันก็อีหลอบเดิม มันจะไปรับเช่ารับเข้าประกวดตรงไหน ความรู้มันใช้อะไรที่จะไปรับพระเขาเข้า หรือจะไปรับเช่าพระแท้จากเขา ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้จริงที่มันจะทำให้พระแท้ของพวกคุณมันไม่พอ คุณก็อาศัยนี่แหละ ประมาณนี้ แบบนี้แหละ การที่จะออกใบเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ความรู้มีไหม ความรู้ถูกต้องไหม ด้านข้างสมเด็จตัดด้วยอะไร จบไปอีกแล้ว น่าจะโดนก่อกวน น่าจะโดนยิงเฟซหรือเปล่า
ก็ลองไลฟ์สดอีกรอบนึงเข้าไปใหม่
มันจ้องจะยิงเฟซผมชายอยู่กันด้วย เห็นไหม ไม่เห็นเราอยู่ไหม
ไม่ไม่ไอ้นั่นก็ไลฟ์ใหม่ ไลฟ์
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ยังมี